แมตช์ที่เราชอบที่สุดในสองซีซั่นที่ผ่านมา ก่อนที่จะได้เจอกับพระพุทธองค์ผู้ทรงเลิศล้ำก็คือแบบว่าก่อนที่จะได้เจอของจริงในซีซั่นสอง part สองนั่นเอง โอเคไปญี่ปุ่นก่อนเลยนะครับผมอ่ะโดนยัดเยียดแล้วหนึ่ง
โดนยัดเยียดมาก่อนนะคะ ก็แมทที่ชอบที่สุดก็ต้องเป็นแมทตัวของเฮอร์คิวลิสแล้วก็แจ็คเดอะริปเปอร์ค่ะ
อ่า ตัวแบกซีรีส์เลย
ตอนแรกเนี่ยเราเห็นแบบว่าเกริ่นๆมาในซีซั่นหนึ่งเล็กๆน้อยๆตอนที่มันกำลังจะจบพอดีเนาะเพราะมันเป็นคู่ที่สามตอนแรกเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ได้
อืม
impact ขนาดนั้น เพราะว่ารู้สึกว่าตัวละครแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยมันมีความแตกต่างจากตัวเฮอร์คิวลิสมากเพราะว่าเฮอร์คิวลิสเหมือนแบบเฮ้ยมันเป็นครึ่งคนครึ่งเทพนะ
อ่า เออ
มันแบบตัวใหญ่กล้ามเยอะแบบโอ้โหแล้วเป็นทรงพลังแล้วเป็นเทพเจ้าแค่ขึ้นชื่อว่าเป็นเทพเจ้าก็เวอร์แล้ว
เออ เออ เป็นสาย strength หนักๆเลยเนี่ย
ใช่ แล้วยังไม่พอมาเจอกับแจ็ค แจ็คก็คือเหมือนเป็นฆาตกรคนหนึ่งอ่ะใน story เรื่องนี้
เออ
ซึ่งตอนนั้นอ่ะเรายังไม่รู้สึกถึงพลังของแจ็คเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันเฉยๆมากแต่พอผ่านมาซีซั่นสองโอ้โห
เออใช่
เริ่มมีการมาเฉลยเรื่องศาสตราวุธของแจ็คหรือว่าค่อยๆปลดตัวของพลังที่เฮอร์คิวลิสเนี่ยเขามีรอยสักไอ้นั่นอ่ะเขาเรียกอะไรรอยสักที่ปลดผนึกพลังสองตัว
อ่า อ่า คือยิ่งใช้พลังยิ่งใกล้ความตายยิ่งทรมาน
ใช่แต่มันก็เพิ่มความแข็งแกร่งให้ แล้วก็รู้สึกว่าแมตช์นี้เนี่ย มันมีความสนุกตรงที่เนื้อหา story ที่มันดูเหมือนจะไม่เข้ากัน แต่มันก็ดันเข้ากันมากๆ เหมือนถูกแต่งออกมาให้มันดูไปในทางที่เดียวกัน
อืม
ก็คือตัวของแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ย เป็นตัวละครที่เขาเรียกว่าเป็นตัวแทนแห่งแบบว่าความชั่วร้ายส่วนตัวของเฮอร์คิวลิสเนี่ยเป็นตัวละครที่สื่อออกมาถึงเรื่องความดีอะไรประมาณเนี้ย
อ่า เออดีแบบดีโลกสวยเลยอ่ะ
ใช่ แล้วแบบแม้แต่ทีมของมนุษย์เองอ่ะก็จะเชียร์แจ็คเดอะริปเปอร์แทบจะไม่ลงกันเลย ก็คือแบบไปเชียร์ตัวของเฮอร์คิวลิสแล้วก็โดยเฉพาะฉากสุดท้ายก็คือ ระหว่างการต่อสู้เนี่ยเราจะได้เห็นเหลี่ยมของตัวละครตัวนี้ คือตัวละครของแจ็คเนี่ยมาตลอดเวลาเลย
อืม
ตอนแรกมันก็มาเฉลยว่าตัวกรรไกรของมันอ่ะเป็นศาสตราวุธแต่พอกรรไกรพังมันก็อ้างว่าเป็นกระเป๋าแล้วก็สามารถผลิตอาวุธได้แต่ความเป็นจริงแล้วสิ่งที่เป็นศาสตราวุธจริง
อ่า เป็นกระเป๋า
ๆของมันนะก็คือทุกสิ่งที่แจ็คจับ
อ่า เพราะว่ามันเปลี่ยน
อ่าเพราะว่าตัว
อ่าวอลคิลี่ให้กลายเป็นถุงมือ
ใช่ แล้วมันเป็นการบังคับเฮอร์คิวลีสด้วย
<laughs>
แล้วก็รู้สึกว่าตอนจบของผลดวลการตัดสินครั้งนี้นะคะช็อตที่แบบนึกว่าเฮอร์คิวลิสจะโจมตีอ่ะแต่ที่ไหนได้เขาเข้าเหมือนแบบพุ่งเข้าก่อน
อืม เออ
จริงๆตัวของแจ็คเนี่ยเขาก็มองเห็นสีของความรู้สึกได้ด้วยดวงตาเนตรประหลาดอะไรสักอย่างที่เป็นพลังที่พระเจ้ามอบให้สีของเฮอร์คิวลิสอ่ะมันช่างสว่างแล้วก็อบอุ่นมากๆ
อ่า เออ
แล้วก็ไม่มีความแบบว่าหวั่นเกรง สิ่งเดียวที่เฮอร์คิวลิสเขากลัวก็คือแบบว่าคุณธรรมที่ไม่อยู่ในใจฉันอีกแล้วอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่น่าจะหวาดกลัวที่สุด
อ่า
แล้วก็ชอบตรงฉากตอนที่หลังจากที่เฮอร์คิวลิสตายอ่ะคือทุกคนอ่ะแทนที่จะแบบดีใจที่แจ็คอ่ะเป็นตัวแทนมนุษยชาติเราชนะได้
อ่า
แต่กลับแบบโกรธแค้นแจ็คที่มาฆ่าเฮอร์คิวลิสของเขา
อืม
แจ็คมันเดินกลับไปอ่ะแทนที่แบบจะได้รับความชมสิ่งที่ได้ก็คือโดนปาหินใส่
อ่า
แล้วเยอะพอ <laughs> แจ็คมันก็แบบตอนแรกนึกว่าจะแบบรู้สึกแย่แต่ที่ไหนได้มารู้สึกมีความสุขแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับคำกล่าวชมทั้งที่คำกล่าวชมนั้นเป็นเพียงแค่ก้อนกรวดที่ชาวบ้านเขาโยนมาอะไรประมาณเนี้ย
เออ เออ เออ
ผมคิดว่านะเฮอร์คิวลิสอาจจะเป็นแบบพ่อที่พลัดพรากของแจ็คเดอะริปเปอร์หรือเปล่า
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอที่แท้จริงอย่างนี้เหรอคะ
พ่อ พ่อ พ่อมันโดนแจ็คฆ่าไปแล้ว
อ้าวเหรอ
มันฆ่าเอง
เอ้ยมันอาจจะเข้าใจผิดไง
อ๋อ อาจจะเข้าใจผิดใช่ไหม
อ่า ในสมัยที่เฮอร์คิวลิสเนี่ยไปทำภารกิจปราบสิงโตอะไรเงี้ยอาจจะลงไปโลกมนุษย์
อ่า อ่า
อาจจะมีบ้างแหละเอออาจจะมีบ้างเงี้ยเออ
อ่ามีบ้าง
โอ้ย
เออ ก็ไอส่วนที่รู้สึกว่าประทับใจในเรื่องราวของเฮอร์คิวลิสกับแจ็คเดอะริปเปอร์ก็อย่างที่พี่ปุ่นพูดเลยคือ มันดูเป็นอะไรที่แบบไม่เข้ากันมากๆ เพราะว่าคนหนึงเนี่ยคือแบบกล้ามโตกล้ามแน่นแถมหน้าตาใส ในขณะที่อีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นลุงแก่ๆมีหนวดที่ถือมีดอะเรานึกภาพไม่ออกเลยว่าไอ้สองคนนี้มันจะตีกันยังไงวะแม่งเป็นแบบที่แบบโคตรจะไม่เข้าขากันเลยอะแต่คราวเนี้ยพอมันแบบว่ามีการพูดถึงแบบคอนเซปต์ว่าเออเนี่ยเป็นตัวแทนของความดีนะนี่คือตัวแทนของความชั่วสุดโต่งอะไรประมาณเนี้ยซึ่งขนาดเฮอร์คิวลิสเองเนี่ยก็แบบว่าทำไมต้องเอากูมาฟัดกับไอ้หมอนี่ด้วยวะไอ้ไอ้หมอนี่มันแบบความชั่วนะเราอยากต่อยกับนักรบที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีอะไรประมาณนี้แล้วคราวนี้พอคอนเซปต์มันเริ่มเปิดเผยออกมาเรื่อยๆมันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยคู่นี้เริ่มน่าสนใจแล้ว รวมไปถึงแบบว่าความสามารถของตัวความเป็นมนุษย์เออต้องเรียกว่าความเป็นมนุษย์ของแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยมันก็ช่างจะโดดเด่นซะเหลือเกิน
อ่า
ต้องบอกเลยว่ามันหักเหลี่ยมหักมุมจนจนนึกว่าดูโจโจ้อยู่อะถ้าเกิดว่าใครดูโจโจ้คือแบบว่าจะเข้าถึง feel นั้นได้เลยตอนดูตัวละครนี้เออแล้วก็มันมีนิยามคำหนึ่งอะที่ผมแบบคิดมา แล้วคิดว่าแม่งโคตรจะใช่ก็คือเทพอย่างมนคนอย่างเหลี่ยม
อืม
<laughs> เออคือนิยามคำนี้คือแม่งใช่สำหรับแมตช์นี้มากๆเลย
ก็เป็นพ่อลูกกันเนาะ
อ๋อ ไม่ใช่
<laughs>
อ่ะน้องฟิล์มครับผม
ของผมอะก็ชอบเยอะเลย เพราะว่าเป็นแบบการ์ตูนแบบลูกผู้ชายแบบดวลกันซึ่ง
อ่า
ชอบทีละ
ซึ่งหน้าผมเหมาไปสามแมตช์แล้วกัน แมตช์แรกเป็นแมตช์ของอดัมกับซุดซึ่งแมตช์นี้เนี่ยก็เหนือความคาดหมายเหมือนซุดเนี่ยเป็นเหมือนเทพสูงสุดอะเออคือแบบเราเปิดมาก็เห็นได้แล้วว่าซุดเนี่ยมันมันแบบมันอยู่อยู่เหนือเทพทุกคนเป็นเหมือนหัวหน้าของเหล่าเทพอะไรเนี้ยเออ
อ่า อืมเป็นประธานสภา
ใช่คู่ที่สองเปิดมาเอ้าซุดลงมาเลยแต่ว่าตอนแรกเนี่ยมันจะเหมือนจะเป็นของซีวานะแต่
เออ อ่าเพราะว่า
แต่ซุดออกมันตาค่ามันตาค่าอย่างเงี้ย
เออขอขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อยเอออยากอยากเล่นบ้าง
เออแม่งแบบตาแก่เนี่ยก็มาสู้กับอดัมซึ่งอดัมเนี่ยเราก็รู้กันดีว่าเขาเนี่ยคือมนุษย์คนแรกของโลกใบนี้
อ่า
แล้วเขาเนี่ยก็มันจะเป็นร่างก๊อปปี้ของเทพอะไรอย่างนี้ซึ่งทำให้เขาเนี่ยมีความสามารถในการลอกเลียนแบบตัวของเทพได้มันก็เลยทำให้อดัมเนี่ยฮะกลายเป็นตัวละครที่เหมือนกับว่าแก้ทางพวกเทพได้โอ้โหอดัมซัดอยู่ข้างเดียวเลยฝั่งแบบว่าอดัมแบบดูจะไม่มีอะไรอ่ะตอนแรกคือมาแบบตัวก็ล่อนจ้อน
เออ
ปิดแบบว่าปิดได้ใบใบไม้อันหนึ่งผมติดอยู่อย่างเดียวเลยไฟนี้คือดีมากในความแข็งแกร่งในพลังของอดัมติดอย่างเดียวเลยมันจะแพ้เพราะเลือดเข้าตาจริงเหรอวะ
เออ พูดต่อไป
คู่ต่อไปก็ซาสกิโคจิโร่ซึ่งเขาเนี่ยก็ไปสู้กับพี่ชายของซุดนั่นแหละคือตัวของโพไซดอนซึ่งโพไซดอนเนี่ยเป็นเทพที่เทพด้วยกันยังหวาดกลัวเป็นคนที่น่ายำเกรงน่ากลัวอะไรอย่างนี้
อ่า อ่า เออ เป็นเทพที่ทำตัวเหมือนเทพที่สุดแล้ว
ใช่เพราะเขาเนี่ยเป็นเทพที่ไม่รวมกลุ่ม
เออเพราะอะไร เออเทพไม่รวมกลุ่ม
เป็นมี
เทพไม่
เออ
มอยู่ทุกๆวันนี้
พึ่งพาใคร ซึ่งนี่ก็เป็นนัดนัดที่สามซึ่งมนุษย์เนี่ยก็แพ้ไปสองรอบแล้วนัดนี้เนี่ยก็เป็นจุดเปลี่ยนอีกแล้วตัวของซาสกิโคจิโร่เนี่ยก็เป็นเหมือนนักดาบธรรมดาที่มาในทรงฟอร์มแก่ๆเลยแหละทุกคนในฝั่งมนุษย์เนี่ยก็เอ๊ะลุงเนี่ยมันจะมาสู้แทนเราจริงๆเหรอ
เออ อืม อืม เออเพราะปกติมันจะต้องมาในรูปแบบที่แบบแข็งแกร่งที่สุด
เออ เออแต่เขาไม่ได้ไม่ได้ดูได้เปรียบตัวของโพไซดอนเลย
เออมันแบบ
แม้แต่น้อยเลยเออ
มันห่างชั้นมาก
ใช่แต่ว่าตัวของซาสกิโคจิโร่เนี่ยก็โอ้ตอนแรกมาแบบเหงื่อโซกเลยนะกูจะเข้าไปยังไงดีไม่มีช่องว่างอะไรให้เข้าไปเลยแต่ว่าหาช่องจนได้อะสับโพไซดอนเนี่ยเป็นซาชิมิปลา เออเอออืม
ทั้งสนงสนามอะไรนี่คือฝั่งโพไซดอนหมดเลยเออฝั่งน้ำฝั่งอะไรด้วย
ใช่ ใช่ แล้วก็มันก็เลยทำให้ตรงนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนที่คาดไม่ถึงอ่ะ แล้วก็คู่ที่สามเนี่ยก็เหมือนกับพี่ญี่ปุ่นนั่นแหละ ก็จะไม่พูดอะไรมากก็คือเป็นคู่ของแจ็คเดอะริปเปอร์กับตัวของเฮอร์คิวลิสซึ่งคู่นี้เนี่ยผมไม่ชอบอะไรเลย
อืม อ่า
นอกจากวิธีการต่อสู้ของแจ็คเดอะริปเปอร์
ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปวันนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งนะครับผมเพื่อที่จะให้มีการแจ้งเตือนเวลาเราไลฟ์แล้วก็ลงคลิปด้วยและนอกจากนั้นเนี่ยเราไม่ได้มีแค่การไลฟ์แบบนี้เนาะมันก็จะมีแบบว่าอ่าเล่นเกมบ้างอะไรบ้างแล้วก็เอามาลงตอนแบบเป็นคลิปตัดแล้วด้วยโอเคก็สำหรับใครนะครับผมที่อ่ะไม่เคยดูรายการนี้เข้าเข้ามาดูครั้งแรกอะไรอย่างนี้ก็ขอแนะนำให้รู้จักกับรายการโอตะคุห้าห้าครับผมเป็นรายการที่เราจะมาพูดคุยเรื่องของอนิเมะอ่าเรื่องของมังงะและก็เรื่องของประเด็นต่างๆที่น่าสนใจในวงการอนิเมะอะไรประมาณนี้
อ่า อ่า
ซึ่งเรากำลังจะไลฟ์ทุกวันจันทร์ <laughs> เออเพราะ
อ่าจะเปลี่ยนแผนแล้ว
ใช่ก็คือเรากำลังจะไลฟ์ทุกวันจันทร์ส่วนเวลาก็ประมาณหกโมง หกโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มประมาณนี้วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็บายครับ